เบอร์ 07 สวยมาก
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันในช่อง licktga นะคะ วันนี้มารีวิวลิปออกใหม่กันนะคะ เป็นลิปของ ลากลาส รุ่นนี้เลย ลากลาส BADDIE LIP MATTE นะ ก็จะเป็นลิปเนื้อ matte นะคะ รอบนี้เนี่ยเขาออกมาทั้งหมด 10 เฉดสีด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งโทนสีที่เอาไว้กลบพื้นสีปากนะ คือเบอร์ 01 กับ 02 แล้วก็จะเป็นโทนสีว่าโทนชมพู โทนแดง โทนน้ำตาล โทนส้มนะคะ คือมีหลากหลายโทนเลย ต้องบอกเลยว่าได้ลองใช้แล้วสีสวยเยอะมากทุกคน แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเนื้อดีมาก คือเป็นลิปเนื้อ matte ที่เนื้อนุ่มๆ มีความเป็นกำมะหยี่ทาแล้วก็รู้สึกว่าสบายปาก แล้วก็เม็ดสีของเขาเนี่ยมีความชัดเจน กลบพื้นสีปากคล้ำๆได้ถึง 80% เลย ตัวลิปรุ่นนี้นะคะ เวลาทาเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันเหมือนช่วยเติมเต็มให้แบบว่าร่องปากเราเนี่ยมันดูมีความอิ่มฟูขึ้น แล้วก็รุ่นนี้เขามีใส่บำรุงมาด้วยนะคะ มีทั้งไฮยาแล้วก็โจโจบาออยล์ที่ให้ความนุ่มชุ่มชื้นกับริมฝีปากด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูที่แพ็กเกจก่อนนะคะ เขาก็จะมาแพ็กเกจแบบนี้นะ อันนี้คือตัวกล่องของเขา ก็จะเป็นกล่องแบบว่าโทนสีฟ้านะคะ เป็นสีแบบว่าที่เห็นแล้วแบบนึกถึงสีของผ้ายีนประมาณนั้นนะ เวลาจับมันจะมีแบบว่าความนูนของตัวอักษรขึ้นมานิดนึงนะที่ตัวกล่องนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นชื่อรุ่นของเขานะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อสี ด้านบนก็จะเป็นชื่อสีเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้คือตัวแท่งของเขา แพ็กเกจทำมาขนาดแบบว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ พกพาง่ายแล้วก็แพ็กเกจสวยเลย ถ้าเกิดว่าใครที่เคยใช้ตัวรุ่น gloss ของเขาเนี่ย รุ่น gloss ของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นแพ็กเกจที่มีความเงาเงาหน่อยนะถ้าเทียบกันเลย นี่อันนี้คือรุ่น gloss นี่คือรุ่น matte นะคะ เห็นไหมมันจะมีความต่างกัน detail ตรงเนี้ยตรงปอกฝาเขาที่มันจะมีความนูนๆขึ้นมา โลโก้ก็จะมีความว่านูนๆขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีชื่อสีบอกตรงนี้แทน matte นุ่มๆ matte กำมะหยี่นะคะ แล้วก็สีมีความชัดนะ สามารถจะกลบพื้นสีปากได้ประมาณ 80% เลย แล้วก็บิวเพิ่มได้นะคะ คือมันยังมีความแบบให้ความสบายปากของเรา แล้วก็ยังดูเป็นความ matte ที่ไม่ matte แห้ง ไม่แบบว่าดูหนาตึบไม่แน่นตึบอะไรเงี้ยทุกคน มันยังมีความแบบทิ้งความเป็นธรรมชาติให้กับริมฝีปากอยู่นะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ย blend อย่างเงี้ยได้นะ blend ได้ง่ายเลย รุ่นเนี้ยเขาจะมีเป็นสี base ด้วยทุกคน ต้องบอกเลยว่าสี base เนี่ยเป็นอะไรที่แนะนำว่าต้องมี อยากให้ใช้คู่กันนะ คนมีสี base สักสีหนึ่งนะ คือเขาจะมีสี base เบอร์ 01 กับ 02 base 01 เนี่ยก็จะแบบเหมาะกับว่าลิปโทนออกน้ำตาลโทนส้ม ส่วน base 02 เนี่ยก็จะเหมาะกับลิปที่ออกโทนแบบชมพูโทนแดงประมาณนั้นนะคะ ถ้าหากว่าใช้สี base ลงไปก่อนแหละ มันจะทำให้ตัวสีลิปที่เราทาอันต่อไปอ่ะ มันดูมีความแบบ soft มีความละมุนขึ้นลิก็เลยอยากแนะนำว่าถ้าเกิดจะซื้ออ่ะอยากให้ซื้อแบบคู่กันไปเลยใช้แบบว่าอ่ะเบอร์ 01 กับ 07 เบอร์ 01 กับ 08 อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าซื้อเบอร์ 02 กับเบอร์ 09 อะไรประมาณเนี้ยทุกคนคือแบบจับคู่กัน แนะนำว่าอยากให้มีสัก2สีอะไรเงี้ยผสมกันมันสวยมากลิจะเช็ดให้ดูพื้นสีปากก่อนนะคะ ปากลิในช่วงนี้ก็คือแห้งเหมือนกันนะ เพราะว่าอากาศแบบเย็นด้วยไง แต่ว่าทาลิปรุ่นเนี้ยเนื้อ matte อะไม่มีปัญหาเรื่องปากแห้งขึ้นเลยทุกคน คือเนื้อเขาดีมากอะทำให้ปากมีความชุ่มชื้นนานดี นี่เลยทุกคน อันนี้ก็เช็ดปากเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือพื้นสีปากของลิกก่อนที่จะทาลิปนะ ก็จะมีความคล้ำขอบปากแบบนี้นะ ข้างในก็จะอมชมพูนิดนึง ลิกจะทาเป็นสีนี้นะคะ เป็นสีที่ลิกชอบอีกสีหนึ่งเลยคือเบอร์ 08 นะ อันนี้จะเป็นแบบว่าหมุนๆนะคะทุกคนเนี่ยหมุนอย่างนี้ แล้วก็หัวแปรงแบบนี้นะคะ ตัดเฉียงนี้เลย เวลาทาก็ทาง่าย เก็บขอบปาก เก็บมุมอะไรก็ได้ง่ายเลย แล้วก็ตัวเนื้อลิปของเขาว่าจะมีกลิ่นหอมๆเลยนะคะ เป็นกลิ่นหอมมันหวานนะ เหมือนกลิ่นพวกผลไม้เลย หอมดีส่วนตัวชอบนะ กลิ่นมันน่ากินดี <laughs> เนี่ย เห็นไหม คือมันจะไม่เน้นให้แบบว่าเห็นร่องปากที่ดูชัดขึ้น เห็นไหม เป็นแบบนุ่มๆเลยนะ ทาง่ายนะคะ แล้วก็ไม่เหนอะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบทา blend สีอะ รุ่นนี้ก็สามารถจะ blend ได้ง่ายนะ เนี่ย เนื้อเบามากทุกคน คือเป็นเนื้อ matte ที่ทำเนื้อมาดีมากๆเลย รู้สึกว่าแบบมันสบายปาก ยังให้ความชุ่มชื้น แล้วก็เนื้อลิปของเขาเนี่ยช่วยเติมเต็มร่องปากเราให้ดูมีความอิ่มฟูขึ้นนะคะ เดี๋ยวลิจะทาแบบว่าเป็น base เบอร์ 01 ให้ดูด้วย คือถ้าใครที่ไม่ได้พื้นปากคล้ำอ่ะ ก็สามารถจะทาสีเนี้ยสีเดียวก็ได้นะ แต่ว่าลิกอะพื้นปากคล้ำ ลิกทาสีเบอร์ 01 เดี่ยวๆไม่ได้นะทุกคน แต่ว่าเหมาะที่จะเอามาทาเป็น base ก่อนการทาลิปได้นะ อ่ะ เดี๋ยวทาให้ดู ทาไว้ก่อน สีนี้ก็คือเป็นสีที่แนะนำเลยว่าใครปากคล้ำ อยากได้สีลิปที่มีความแบบ ละมุนขึ้น soft ขึ้น แนะนำทาสีนี้ก่อนนะคะ เบอร์ 01 เนี่ยเห็นไหม มันจะกลบความคล้ำของปากเรา แล้วก็มันทำให้ได้สีเป็นโทนสีที่ดูมีความแบบว่าดูละมุนขึ้นนะทุกคน มันจะเป็นอีก feel หนึ่งเลยนะ อันนี้คือเบอร์ 08 เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวทาให้ดู นี่ เห็นไหม สีจะมีความ soft ลง ถ้าเทียบกับเมื่อกี้ที่ลิกทาแค่เบอร์ 08 อย่างเดียว เห็นไหม พอเทียบกันอันนี้คือเบอร์ 01 กับ 08 จะเห็นเลยว่าสีมันจะดูมีความ soft ลง แล้วก็ดูออกแบบมีความนูดแล้วก็ออกน้ำตาลมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ถ้าเทียบกับเมื่อกี้ที่ลิกทาเบอร์ 08 สีเดียว สวย แนะนำว่าควรซื้อ2สี ควรมีเบอร์ 01 ไว้ หรือว่าเบอร์ 02 ก็ได้ เอาไว้แบบผสมกับสีอื่นอะไรเงี้ยสวยมาก มันจะทำให้แบบลิปมันละมุนมากขึ้นจริงๆ โอเคทุกคนนี้ก็ทาดูเป็นตัวอย่างกันนะคะ ว่าทาแล้วเป็นยังไงบ้างนะ ทีนี้ก็ไปดูแต่ละสีกันเลยนะคะ วันนี้ลิทาดูทั้งแบบไม่แต่งหน้าแล้วก็แต่งหน้าเลยนะคะ แล้วก็จะมีช่วงทดสอบลิปให้ดูกันด้วยนะคะ ว่าตอนที่ใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในช่วงสรุปตอนท้ายอีกรอบนึงค่ะ
มาเจอกันในช่วงทดสอบนะคะ วันนี้ทดสอบลิปของ ลากลาส รุ่นใหม่นะ ลากลาส BADDIE LIP MATTE นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีกัน นี่ สวยมาก มีความแบบว่าแดงๆ อมน้ำตาล พอทาบนปากรู้สึกว่ามันมีความติดชมพูนิดนึงนะ นิดหน่อย เบอร์ 07 สวยมาก ตอนเวลานี้นะคะ 11:53 เดี๋ยวมาเจอกันในระหว่างวันนะ ว่าใช้ไปหลายชั่วโมงแล้วเป็นยังไง แล้วก็ดูตอนกินข้าวด้วยนะคะ ว่าติดทนประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งก็ต้องเติมลิปอยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวเติมลิปเลยเนื้อนุ่มมาก เป็นลิปแมทที่เนื้อนุ่มมาก โอเค อันนี้เติมลิปตอนเวลา บ่ายโมงสามสิบหก นะทุกคน รอบ2 เดี๋ยวไงมาอัปเดตกันระหว่างวันอีกรอบหนึ่งว่าใช้แบบไปหลายชั่วโมงแล้วปากจะแห้งไหม แล้วก็ติดทนนานแค่ไหนนะ ตอนนี้ 4:53 นะ ใกล้ 5 โมงแล้วนะคะ อันนี้เป็นลิปที่เติมรอบที่2 ผ่านมา 3 ชั่วโมงแล้วนะ ดื่มน้ำอย่างเดียวนะคะ ก็จะเห็นเลยว่ายังมีสีลิปอยู่นะ แต่ก็มีหลุดเหมือนกัน แต่ว่าปากไม่แห้งเลย ตอนนี้เวลา ทุ่ม 48 นะ อันนี้คือลิปที่เติมรอบที่2 แล้วผ่านมา 6 ชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วก็ในระหว่างนี้นะ ลิปมีดื่มน้ำเป็นหลักเลย แล้วก็มีกินมันญี่ปุ่นไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้กินข้าวนะทุกคน ก็จะเห็นเลยนะว่ายังมีสีให้เห็นบ้าง จางๆนะ แต่ว่าสิ่งที่ชอบเลยคือทาลิปรุ่นนี้เนี่ยผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วนะ แต่ว่าปากลิกอะไม่แห้งเลย คือลิกอะจริงๆอะจะเติมลิปก็ได้นะทุกคน แต่ลิกอะอยากรู้ว่าถ้าไม่เติมลิปเลย แล้วตัวเนื้อลิปเขาจะให้ความชุ่มชื้นได้นานประมาณไหนนะ สำหรับลิกก็คือให้ชุ่มชื้นได้นานประมาณ 5-6 ชั่วโมงเลย เพราะว่าเนี่ย 6 ชั่วโมงแล้ว ปากไม่แห้งนะคะ แต่ว่าจะมีแบบว่าเป็นคราบของลิปอยู่ด้านในบ้าง ถ้าเกิดกินอะไรอย่างเงี้ย กินบ่อยๆอย่างเงี้ย จิบน้ำบ่อยๆก็หลุดแบบไปอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะทุกคน
มาเจอกันในช่วงท้ายนะคะ เมื่อกี้ก็คงได้เห็นกันแล้วเนาะว่าแต่ละสีทาแล้วเป็นยังไงนะคะ ทั้ง 10 เฉดสีเนี่ยลิกทาแล้วกลบพื้นสีปากคล้ำๆของลิกได้นะคะ เกือบมิดเลยนะ ประมาณ 80% เลย เวลาที่กินข้าวกินของมันนะคะ ก็หลุดเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็ยังมีให้เห็นความ stain ของสีอยู่บ้างนะ แล้วถ้าหากว่าดื่มน้ำจากหลอดจากแก้วอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเลอะติดหลอดเหมือนกันนะ อย่างอันเนี้ยลิกนั่งพูดไปเมื่อกี้ก็เนี่ยเลอะเหมือนกันนะคะ แบบนี้เลยนะ ก็มีเลอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเราแบบไม่ได้กินของมันอะไรเงี้ยค่ะทุกคน คือระหว่างวันเราดื่มน้ำกินขนมจุบจิบกินผลไม้อะไรเงี้ย ก็ยังคงเห็นสีลิปบนปากอยู่นะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ตอนที่ทดสอบอะลิกก็ไม่ได้ทาแบบว่าพวกลิปบำรุงอะไรก่อนด้วยนะ ใช้แค่ลิปแมทเลยมันก็ให้ความชุ่มชื้นได้นานเลยนะคะ ปากไม่ได้ดูแห้งขึ้นกว่าเดิม ทีนี้นะมาถึงสีที่ชอบมาก ต้องบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยทำเฉดสีมาแบบสวยเยอะมากเลยนะ ถ้าไม่รวมสีเบจที่เป็นเบอร์ 01 กับ 02 นะ ลิกชอบ 3 สีนี้ที่สุดนะคะ แล้วก็แนะนำเลยว่าใครที่มีพื้นปากคล้ำเหมือนกัน มีสีผิวคล้ายกัน น่าชอบ 3 สีนี้สวยมากทุกคนก็คือเบอร์ 7 8 9 นะคะ เรียงกันเลยนะ นี่คือเบอร์ 07 นี่คือเบอร์ 08 นี่คือเบอร์ 09 นะคะ 3 สีเนี้ยสวยมาก แล้วลิคิดว่าน่าจะเป็น 3 สีที่ขายดีเลยนะคะ ว่ามันเป็นโทนน้ำตาลที่สวยอะทุกคน นี่คือมันน้ำตาลที่แตกต่างกันนะ เบอร์ 07 เนี่ยจะเป็นโทนน้ำตาลตุ่นอมส้ม จะมีติดชมพูนิดนึง ส่วนเบอร์ 08 เนี่ยจะเป็นน้ำตาลก่ำๆนะคะ จะมีความแบบติดแดงนิดนึงอ่ะ อันนี้ก็สวยมากๆนะคะ ส่วนเบอร์ 09 จะเป็นน้ำตาลที่ติดอมม่วงนิดนึง อันนี้ก็สวยทาแล้วรู้สึกว่าหน้าดูไบรท์ดี คือเป็นความน้ำตาลที่สวยมาก แล้วก็เป็นน้ำตาลที่แบบทาได้บ่อยๆ ทาได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นสีเบจที่ลิกชอบนะ แน่นอนเลยว่าลิกชอบเบอร์ 01 ที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่รู้สึกว่าเหมาะกับตัวเอง คือถ้าทาเดี่ยวๆอ่ะมันก็ไม่รอดอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดทาแบบนำไปผสมกับสีอื่นอะสวยมากนะคะ อย่างอะเบอร์ 01 ผสมกับเบอร์ 08 เบอร์ 01 ผสมกับเบอร์ 07 อะไรเงี้ย สวยมาก มันได้สีที่มีความแบบว่าละมุนมากขึ้น ดู soft ขึ้นนะคะ คืออยากแนะนำเลยว่าถ้าเกิดจะซื้ออยากให้ซื้อแบบคู่กันไปเลย 2 สีนะคะ ผสมกันไปเลยสวยมากนะคะ สีเบจเบอร์ 02 เนี่ย ถ้าสีที่ชอบผสมกันคือเบอร์ 02 กับเบอร์ 10 นะคะ สวยมากเลยผสมกันมันจะมีความแบบว่าดูแบบชมพูอมม่วง soft ๆประมาณนั้นนะคะ รู้สึกว่าเป็นอีกสีที่สวยเลยนะ แต่ว่าเบอร์ 02 เนี่ย ถ้าลิกทาเดี่ยวๆแล้วคือไม่รอดเลยทุกคน มันนูดมาก มันดูลอยมากนะคะ ต้องทาผสมกับสีแดงกับสีแบบออกเข้มๆอะไรเงี้ยจะดูโอเคขึ้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่เป็นคนพื้นปากไม่คล้ำปากอมชมพูอะลิกว่าน่าจะชอบเบอร์ 03 เลย เพราะว่าเป็นสีชมพูออกอ่อนๆหวานๆที่แบบน่ารักมาก แล้วก็สีที่รู้สึกว่าทาแล้วขับผิวนั่นคือเบอร์ 05 สีเนี้ยแบบชมพูแบบนี้เลย ชมพูแบบ ชมพูขับผิวมากทุกคน เป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็สวยเหมือนกัน เป็นสีที่ทารู้สึกว่าขับผิวดี แนะนำสีลิปทั้ง 10 สีเลยว่าใช้กับ blush ของ ลากลาสแต่ละรุ่นเนี่ยเหมาะกับสีไหนบ้างนะ เริ่มตั้งแต่เบอร์ 01 เลยสำหรับลิปเบอร์ 01 นะคะ ก็แนะนำใช้คู่กับ blush ลากลาส 3 สีนี้นะ คือเบอร์ 01 02 แล้วก็ 03 นะคะ ต่อมาก็จะเป็นสี 02 เบจชมพูนูสนะ blush on ที่แนะนำนะที่เหมาะกันก็จะมีเบอร์ 00 02 แล้วก็ 03 นะคะ แล้วก็ยังมีเหมาะกับรุ่นนี้ด้วยนะคะ เป็นรุ่นแบบ baby นะคะ 2 รุ่นนี้ด้วยที่เหมาะกับเบอร์ 02 นะ ต่อมาเบอร์ 03 จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ก็จะเหมาะกับ blush ของ ลากลาสรุ่นนี้นะ คือเบอร์ 00 02 03 นะคะ 2 สีนี้ที่เหมาะกับ เบอร์ 03 นะ เหมาะกัน ต่อมาคือเบอร์ 04 จะเป็นโทนสีส้มสดใสนะคะ อันนี้เลยก็จะเหมาะกับ blush ลากลาส 3 สีนี้คือเบอร์ 01 02 แล้วก็ 03 นะ ต่อมาเบอร์ 05 สีชมพูอมแดงสดนะคะ ก็จะเหมาะกับ blush 3 สีนี้เลย คือเบอร์ 04 แล้วก็ตระกูล Baby Blush นะคะ 2 สีนี้ ต่อมาเบอร์ 06 เป็นสีชมพูม่วงอ่อนนะคะ จะเหมาะกับ blush 3 สีนี้ก็คือเบอร์ 00 Baby Blush แล้วก็ blush ดำนะคะ สี 07 นะ น้ำตาลตุ่นอมส้มนะคะ ก็จะเหมาะกับ blush 2 สีนี้ก็คือเบอร์ 02 กับ 03 นะ เบอร์ 08 สีน้ำตาลส้มก่ำนะ ก็จะเหมาะกับ blush ลากลาส 3 สีนี้ก็คือเบอร์ 02 03 แล้วก็ blush ดำนะคะ 09 น้ำตาลอมม่วงนะคะ จะเหมาะกับ blush ของลากลาส 4 สีนี้นะ ก็คือมี blush ดำ Baby Blush แล้วก็เบอร์ 02 กับ 03 นะคะ นี่ได้ทั้ง4สีนี้เลย สุดท้ายนะคะ เบอร์ 10 นะ เป็นสีพลัมนะคะ สีออกแดงอมม่วงนะ สีนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับ blush ของลากลาส 4 สีนี้นะคะ ก็คือเบอร์ 00 04 และ Baby Blush แล้วก็ blush ดำนะ โอเค ทุกคนก็สรุปให้เรียบร้อยเลยนะ ทั้ง 10 สีนะคะ ว่าลิปแต่ละสีเนี่ยเหมาะกับ blush รุ่นไหนของลากลาสนะ เผื่อใครที่อาจจะใช้ blush ของลากลาสอยู่แล้วนะ ก็ลองดูกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยใช้สีไหนแล้วเป็นยังไงเนี่ย คอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ ใครอยากลองซื้อมาใช้นะคะ เดี๋ยวจะมีเขียนช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้เนาะ ตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าดูได้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ กดดูกันได้นะคะ ใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์ถามกันได้นะคะ เผื่อว่าลิอาจจะลืมพูดส่วนไหนไปอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ แล้วก็ติดตามกันได้นะ ทั้งทาง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ตามช่องทางด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังไงใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะคะ ตรงปุ่มแดงๆด้านล่างนี้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เวลาที่มีการอัปเดตคลิป จะได้มีการแจ้งเตือนไปนะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูคลิปนี้กัน เราไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ